เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
ป้าแต๋นกำลังไหว้อยู่นะคะ
ป้าแต๋นกำลังไหว้อยู่ค่ะ
กกตูมก่อนนะคะ แล้วก็เด็กๆ
4 นาทีครึ่งกด แล้วก็เอาเพลงใหม่เด้อ เพราะมันจะมีสามชุด อันนี้กี่นาทีแล้วตอนนี้
นะคะ ป้าแต๋น ป้าแต๋น
เอาไม่ได้ มันตัดออก ส่งไปไม่ได้ ให้มันได้ 4 นาทีครึ่ง เอามันแม็ก
ป้าแต๋นนะคะ ป้าแต๋น ป้าแต๋น ป้าแต๋นค่ะ ป้าแต๋น ป้าแต๋นนะคะ ป้าแต๋น
ป้าแต๋นจะใส่ผ้าถุงสีฟ้าๆ นะคะ
กดให้หน่อยเด้อเฟิร์น อย่าให้เกิน 4 นาทีครึ่ง
เอาขยับมานี่หน่อย
4 นาทีครึ่งปุ๊บ เอาใหม่เลย
กล้อง กล้องจ้ากล้อง เด็กกล้องถอยไปข้างหลังหน่อย จะได้ขยับยาว
เอาก้มเอาเด้อ เจ้าละคนนำ
ขยับไปอีกหน่อยสักหน่อย ขยับไปตรงนั้น เออ เออ นั่นแหละ มันถึงไม่บังกัน
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
สมอนน่ะ ถ้าอยู่ตรงนี้มันก็เห็นอยู่
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่านมีความสุขนอละแม่นทุกท่านเล้านละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลละรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ป้าแตนสวย
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่หลายแป๊บหรอก หาเพลงก่อน
สต็อปเบอร์ระบบของย่า สต็อปขึ้นใหม่ให้หน่อย ของช่องย่า เสือ สต็อปหรือยัง
ใจเย็นๆ ฟ้าฝนเพิ่นก็สุดไปแล้วล่ะ มาทีแรกบ่แม่นที่อันนั้น โอ้ย เป็นบุญเป็นทานเป็นเกือ
สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ 384 นะคะ นี่ค่ะ ป้าแตนเป็นผู้รำในวันนี้นะคะ
ขอบคุณนะคะ 138 ท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ป้าคำใสนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
กันหลายช่องนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปช่องอื่นนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปบ้านอื่นนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ โอ้โห คอมเมนต์เยอะมากเลยนะคะ
ยังไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ กลัวมันเข้าช่องอื่นเขานะคะ
แห้งเท่าไรฝนอยู่บ้านนะ จนว่าเราออกมาไม่ได้
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ